สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ Area สี่จุดหนึ่ง Cafe ค่ะ แอบถ่ายบาริสต้ากำลังกินข้าวเหนียวกับ กับไก่ย่าง <laughs> มีแจ่วปลาร้าด้วย อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าๆที่ Area สี่จุดหนึ่ง Cafe ค่ะ เป็นวันที่ฝนตก ถ่ายจากด้านในนี่คือบรรยากาศภายนอกค่ะ บรรยากาศภายนอกของร้าน และนี่คือบรรยากาศภายใน ตอนนี้ยังเช้าๆอยู่ค่ะ ยังไม่มีแขก เพราะว่าร้านเราเริ่มเปิดสามโมงเช้าค่ะ ร้านเปิดสามโมงเช้า อันนี้คือบรรยากาศภายนอก ตอนนี้จะเห็นว่ามีการจัดโต๊ะไว้ด้านหลัง เพราะว่ามีคณะหมอจากโรงพยาบาลเขมราฐค่ะ มาจองเอาไว้ประมาณห้าโมงเช้า จะพาคณะมาทานข้าวที่นี่ ก็เลยจัดโต๊ะด้านหลังเอาไว้ให้หนึ่งโต๊ะ อันนี้คือบรรยากาศทั่วไปของ Area สี่จุดหนึ่ง Cafe ตอนเช้าๆค่ะ